เรื่องนะ
เอาเอา
เป่ากบละ
อย่าเล่น
กินปลาไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ
ถ่ายรูปเหรอเอาเยอะเอาเยอะ
Action
นาเจน
อะไรคะ
เจนลูกโป่งสิ
จะเป่าเหรอ มันจะปลิวลงข้างล่างไหมล่ะ
บิวห้าจิวลงข้างล่างอ่ะ ตาย โอ๊ยนี่พี่เห็นปลาไว้เนี่ยตุ๊กตาดูเนี่ย
อุ้ยบีบี มีการบ้านมาแล้ว
เย้ยกลับบ้านมาแล้ว
อ๋อ
โชว์นะเจนเลยนะ
เป็นเต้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 น
อุ้ย ทุกคนคะวันนี้เราจะมารีวิวน้องข้าวหอมทำการบ้านนะคะแล้วให้พี่เจนดูด้วยนะ นี่พี่เจนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะดูซิว่าน้องข้าวหอมเขาจะทำได้ไหมเนี่ย
หนูเขียนที่ไม่มีหนูเขียนที่ไม่มีรอยเส้นไปไม่ได้
เอาเขียนการบ้านก่อนไม่เล่นค่ะ
ไม่ได้มาโดน
อ้าวให้พี่เลเจนเก็บไว้ถือไว้ อันนั้นให้ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวให้รางวัลเป็นลูกโป่งเขาทำได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เราทำได้
ทำไม่ได้หรอก
ดูนะ
ยังอีก เอาเพื่อนๆเขาดูอยู่เนี่ย เอามีคนถามมา น้องข้าวหอม น่ารักจังค่ะ อุ้ยมีคนถามว่าน้องข้าวหอมจะเขียนได้จริงหรือเปล่า ตอบเขาสิ
จริงครับ
ทำได้จริงไหม
จริงครับ
อ้าวอันนี้
หนูเขียนที่ไม่มีรอยเส้นป่าไม่ได้อ่ะ
น้องปลายฟ้าถามว่าน้องข้าวหอมเขียนตัวอะไรอยู่คะข้าวหอมเขียนตัวอะไรอยู่ ตัวอะไรอ่ะ พี่เจน พี่เจนเก่งภาษาอังกฤษนะ
เอฟ
F
ไอ้
ไอ้ก็ไปติ
ทำไมไม่เขียนอันนี้ก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะมันยาก
เขียนโอ้ยมันยาก เลือกเขียนได้ด้วย
หนูเขียนตั้งข้างล่างตรงนี้
เขียนให้หมดเลย
อันนี้คืออะไร
แต่เป็นเจ็ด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 
อันนี้อ่านว่าอะไร
เจ็ด
เอารีบเขียน
เอโลฟิน
elephant โอ้ยทำไมข้าวหอมรู้เนี่ย
หอมมันเก่งนะ
พี่เคียเห็นมันโดนตรงเนี้ยหนูก็เลยรู้
เออ อ๋อ ก็เลยรู้ว่าคือ elephant ใช่ไหม
ใช่
Elephant แปลว่าอะไร
ช้าง
กบหรือเปล่า
ว้าวแล้วอันนี้อันนี้ล่ะ
ไม่ใช่
อันที่ข้าวหอมเขียนเนี่ยคืออ่านว่ายังไง
แว่น
โอ้ย
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
เอ
พัดลม
เอ
อ
พัดลมเป่าเหรอพัดลม
อ
เออ
เป่า
ทำไมเก่งแบบนี้เนี่ย
น้ายังไม่รู้เลยนะ
เออ
ข้าวหอมมันเก่งว่ะ พี่เจนให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ให้สิบเลยเนี่ย
โอ้โห
อ่านได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
เก่งนะ
elephant ก็อ่านได้แฟนก็อ่านได้
เขาเรียนมาใช่ไหม
อืม
อือหือโคตรสวยเลยเพื่อนๆน้องน้ำฝนบอกว่าข้าวหอมเลิกเรียนแล้วเหรอคะ
ใช่
โอ้โห เขียนสวยมากเลยนะคะ เขาตั้งใจมากเลยนะเนี่ย
อืมข้าวหอมเก่งนะเนี่ย
อืม เก่งสิ
เออ
อย่างนี้ต้องให้กินหมูเยอะๆแล้วแหละ
ตอนที่น้าเจนเท่ากับข้าวหอมน้าเจนยังอ่านไม่ออกเลยนะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนได้ A B C ถึง Z
เพื่อนยังไม่ได้เลยเชื่อไหม
ป ปห้าปหก
เออเพื่อนเพิ่งได้ตอนม
มันแบบ
ปหกอ่ะ
เออ ไม่ไม่ได้เลย
เด็กสมัยนี้เก่งเนาะ
เก่งมากเจียบเยียบเยียบ
เออเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห ยิ่งเขียนยิ่งสวยทีเนี้ย
อ
โอ้โห
ืม
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กรุบกริบกรุบกริบแล้วดูหน้าเขาสิคะ โอ้โห สวยอ่ะ สวยเหมือนคนเขียนเลยค่ะ
เก็บจากข้างบนก่อน
แม่เจนเป็นกำลังใจให้นะเนี่ยดูดิ หอมสู้ๆวันนี้ไม่เป็นเด็กรถตู้เหรอ
เรียนติดที่แต่น้ำมวยมารับ
อ้าวดีใจไหมล่ะที่นาไปรับ
ดีใจมากเลย กลับบ้านกลับบ้าน
พี่รัฐดูดิ เอาไม่ใช่ มาแล้ว เอาแป๊บซี่ไหม
เอาไม่ถึงคำว่าเอาสี่บาท
เออ เมเมเม
เอามา
ไปเขียนให้เสร็จค่ะ
หนึ่ง
บี
เอา
ขอน้ำจิ้มเพิ่มสองถ้วยนะจ๊ะ
สาม
ลืมบอกตั้งแต่แรกโทษทีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สี่
พี่รัฐดูดิข้าวหอมเขียนหนังสือสวยๆนะ
ป๊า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 
อืมโอ้โหมีแก้วสำหรับข้าวหอมด้วยนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วบี
ไหนอ่ะไม่เห็นแก้วเลยไม่เห็นแก้วกับข้าวหอมเลย
อืม ค่ะ
ไม่เห็นเลย
เอาเพื่อนเออโอ้โอ้
แต่ดูได้อะไรไม่น่าอะไรพู
เอาไว้ไว้ เอาเขียนเขียนเดี๋ยวเกามา
ฮะ
อุ้ยเสือคำรามเหรอ
อืมไปเอาคลิปเรือค่ำให้
ตกใจออกกันเต้นเลย
รีบเขียนเลย